แล้วเมย์ก็อยากจะรู้ด้วยว่าดีจำได้ไหมว่าครั้งแรกของเราเมื่อไหร่ คืนนี้ไปนอนบ้านเราไหม ถอดแล้วนะ
คนดีสไตล์
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่าหัวข้อของคลิปนี้ เราอยากจะบอกทุกคนก่อนว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่เวลาเราอะไปตั้งคำถามไว้ใต้คลิปว่าครั้งหน้าอยากจะให้ทำคลิปอะไรหรือว่าหัวข้ออะไรก็จะมีหลายๆคนอะมาช่วยกันคอมเมนต์
ค่ะ ใช่อืม
และซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็หยิบไอเดียของคนที่มาคอมเมนต์อะเอามาใช้เป็นคลิปได้จริงๆ
อืม
อย่างเช่นคลิปนี้ก็เหมือนกัน หัวข้อที่เราเอามาทำเนี่ยก็มาจาก เอฟ ซี เหมือนกันเป็นคนคิดให้
ใช่
ขอบคุณมากนะคะ เป็นคนที่ไอเดียบรรเจิดมากเลยนะคะ
ค่ะ เก่งมากอ่ะ
จริงๆอะ เราเพิ่งสังเกตด้วยนะว่าเป็นคนเดียวกันกับไอเดียให้เราพูดเรื่องบนเตียง หัวข้อของคลิปนี้นั่นก็คือครั้งแรกของเรา เมื่อไหร่
อืม
โดยที่
ไม่ติดเลท
ใช่ คือเราก็จะพยายามไม่ สิบแปด บวก แต่จะ
แต่
สิบเจ็ด ปลายๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเป็นว่าไม่เลทค่ะไม่เลทไม่เลทแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เข้มข้นอะเป็นคำถามที่แบบคิดว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้ในตัวเราสองคน แล้วมันก็อยากจะรู้ด้วยว่าดีจำได้ไหมว่าครั้งแรกของเราเมื่อไหร่
เธอจำได้ไหม
ในทุกๆเรื่อง
โอ้สบาย
<laughs> เดี๋ยวมาคอยดูกัน <laughs> โอเค อันนี้ก็คือไปแบบไปเฟ้นหาหัวข้อที่มันแบบเข้มข้นจริงๆ แล้วก็เด็ดจริงๆมาให้ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยไหม
ไปเลย
ทำไมเศร้าๆ
ฮะ
energy ไม่เท่ากันเลยนะ ทำไมเศร้าๆ
ทำใจอยู่
ทำใจเรื่อง
คอมพัง พังเมื่อกี้เลยเนี่ยก่อนมานั่ง ทำคลิป
ใช่ ตอนแรกเราจะใช้คอม ในการแบบตอบว่าแต่ละคนจำได้ไหม <laughs> ว่ามันตรงกันไหมเมื่อไหร่ แต่ว่าคอมน้องเปิดไม่ติด ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสวิชอารมณ์อยู่
ใช่
โอเค
ก็คือเก็บเงินทำงานเก็บเงินซื้อใหม่
ขอเงินเลยได้ไหม
หึ
ขอเงินเลยได้ไหม
ขอใคร
ขอเมย
หึขอใคร
ขอแม่แม่ดูอยู่
<laughs> ขอให้งานเข้าเยอะๆ ขอให้มีคนมาจ้างงานเยอะ ขอให้สวรรค์เปิดตา แสงสว่างเปิดใจ
อุ้ย ทำงานเนี่ยแหละแน่นอนที่สุด
โอ้เพียง
ขออยู่เมื่อไหร่จะได้
ไงขอให้มีงานเข้ามาเยอะไงเราจะได้มีงานแล้วเราก็จะได้มีเงินแล้วก็ไปซื้อคอม
โอเคค่ะ เข้าเรื่องหัวข้อกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวบอกกติกากันก่อน คือคลิปนี้จะไม่ใช่คลิปที่เรามาแชร์แบบเล่าสู่กันฟังอะ่ะ
ค่ะ
มันจะกึ่งเหมือนเป็นเกมทดสอบความจำเป็น challenge ด้วย
รอ
อ่าฮะ เพราะว่ามันคือครั้งแรกเมื่อไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็รู้สึกว่าถ้าแบบเราเจอโจทย์ปุ๊บ แล้วเรารีบคิดภายในไม่กี่วิ เพื่อให้รู้ว่าครั้งแรกเมื่อไหร่อยากรู้ว่าเราสองคนจะจำได้ไหมแล้วมันจะตรงกันไหม
อืม
เออโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราเห็นโจทย์ปุ๊บ
ได้ได้ได้
ให้เรา หนึ่งสองสามแล้วตอบพร้อมกัน โอเคไหมพูดมาเลยเพราะคอมพัง ก็พูดมาเลย
ไม่ต้องตอกย้ำ
เดี๋ยวขึ้นเทคเอาไงแบบโอเคไหม
โอเค
โอเคนะ จะได้รู้ว่าเราจำได้ไหมตรงกันไหมโอเคเริ่มเลยไหม
ย่าไห ย่าไหย่าไห โอเค
หัวข้อแรก
เริ่มค่ะ
ไป จำได้ปะเธอจำได้ปะเขาจำได้แล้วเขาของเขาถูก
จำได้
ชัวร์
ชัวร์
พูดพร้อมกันเลยนะ
เออ
เดทแรกที่ไหนสถานที่ก่อนนะแล้วค่อยเมื่อไหร่โอเคไหม
ได้
เดทแรกที่ไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมชื่อเออเออเดทแรกที่โอเคจำได้ละ
หนึ่ง โอเคนะ
หนึ่งสองสามท้องฟ้าจำลอง
หนึ่ง <laughs> เห็นไหมก็จำได้
เฮ้ยเฮ้ยแท็กไอ้เก่งอ่ะเฮ้ยเรานึกว่าเธอจะตอบว่าพัทยา
ตอนแรกเราก็ตอบเราคิดไปคิดว่าเอ้ยไม่ใช่ดีกว่าเมยพูดอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมันต้องไม่ใช่ที่ง่ายๆแน่นอน
ใช่ <laughs> จำได้ได้ไงอ่ะ
ก็มันใช่อ่ะ
คือเดี๋ยวก่อนที่มันไม่ใช่พัทยาเพราะว่าพัทยามันยังไม่ใช่เดทพัทยาเราไปแบบ friend zone
อ่าเป็น
ถูกไหม
friend zone
เออใช่ friend zone
อยากให้พูดหัวข้อ friend zone ก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่
เออเออ
friend zone
เดทแรกคำว่าเดทเนี่ยนิยามของเมยนะก็คือการที่ว่าเราคุยกันแล้วอะ
อ่าตกลงปรงใจละ
เออความสัมพันธ์มันเริ่มแบบไปไปทางที่แบบว่าไปเที่ยวด้วยกันเพราะสถานะยังไม่ชัดเจนอะแต่ไม่ใช่สถานะเพื่อนหรือสถานะคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เพราะฉันที่แรกนั่นก็คือที่ท้องฟ้าจำลอง
ติดิ่งติดิ่ง
ไม่รู้เราเคยบอกทุกคนไปบางอย่างมี เอฟ ซี บางคนรู้หรือเปล่าเนาะ
น่าจะมีนะ
เนาะอาจจะเคยไลฟ์สด
คนเก่าๆอ่ะ
ใช่อ่ะเมื่อไหร่งั้นเล่าเลยไหนเล่าสิ
เมื่อไหร่เหรอ
อืม
อุ้ยเมื่อไหร่จำไม่ได้หรอกว่าเมื่อไหร่แต่จำจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่อ่ะ
มันเป็นช่วงก่อนที่เราจะคบกัน
ใช่
ซึ่งตอนนั้นอะเมยอะเป็นคนที่อินกับการเที่ยวพิพิธภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันเมยก็ยังอินอยู่นะแต่แค่แบบมันไม่ได้มีโอกาสได้ไป
ใช่ อ่า
เมยชอบไปพิพิธภัณฑ์ชอบไปดูแบบอะไรที่มันได้อ่านได้ให้ข้อมูลได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชอบมากๆค่ะแบบหุ่นขี้ผึ้งท้องฟ้าจำลองหรือแบบนิทานรัตนโกสินทร์ชอบจนแบบพี่เก๋อะ
อืม พี่เก๋ส่งมาให้
เออส่งส่งเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเธอเป็น member เนาะสำหรับเข้าพิพิธภัณฑ์ได้ทั่วประเทศไทยมาให้ใช่ขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ใช่ ทั่วประเทศไทย ขอบคุณมากค่ะชอบมากอันนั้น
ใช่ชอบมากๆเลยแล้วซึ่งท้องฟ้าจำลองอ่ะเมยเคยไปในช่วงที่เรายังเป็นเด็กถูกไหมเมยคิดว่าหลายๆโรงเรียนจะต้องพาไปเนาะแบบไปดูแบบพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ไปดูดาว
ใช่ ทัศนศึกษานะ
ต่างๆใช่ไหมแล้วเมยก็อยากไปกับคนดีเว้ยแล้วแบบช่วงนั้นแบบเราก็เหมือนกับกลับมาคุยกันรอบเนี้ยเราจะแบบเราจะแบบ
อ่า รอบที่ร้านนะคะ
เราจะชัดเจนอะ
อืม
เราก็เลยชวนเธอไปเว้ยเออแล้วจำได้ว่าไม่ขับรถไปด้วยขอนั่งรถเมล์
อืม ห้าหนึ่งห้าลงอนุสาวรีย์
แล้วซื้อกล้วยปั่นแล้วทำกล้วยปั่นหกในรถจำได้ปะ
แล้วก็ไปลงท็อปไปขอล้างในห้องน้ำ
ใช่แล้วคือกล้วยปั่นอะคือห้าหนึ่งห้ามันเบรกเว้ยแล้วเมยวางกล้วยปั่นอะไว้ที่พื้นเว้ยในตรงเก้าอี้ที่ตัวเองนั่งอะนะแล้วพอมันเบรกเว้ยแก้วก็แบบกลิ้งเอียดไปถึงข้างหน้าเลยเว้ยแล้วมันก็แบบชิบหายแล้วคือแบบเดี๋ยวมันจะต้องกลิ้งกลับมาด้วยอะคือคือมันหกแบบขอโทษห้าหนึ่งห้าด้วยนะคะครั้งนั้นคือมันหกแบบหกแบบหกอะแล้วคือมันถึงอนุสาวรีย์พอดี
จำได้ เออ
เออมันก็เธอลงลงเลยลงเดี๋ยวนี้
รีบลงเลย ลงตรงหน้าโรงพยาบาลเด็กอะแล้วก็
เขาจะได้ไม่ว่าเออแล้วเราก็ต่ออะไรสักอย่างอ๋อ บี ที เอส เนาะไปไปลงที่เอกมัย
ใช่ ใช่
ไปดูท้องฟ้าจำลองนะคะ
ใช่
ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบพยายามจะแต่งตัวธรรมดา นะเว้ย
ก็เยอะเว้ย
แต่แบบใช้คอนแทคเลนส์
เออ
ปัดขนตาปัดแก้มแบบฉีดน้ำหอมแบบผมเพิ่มแบบพยายามจะให้มันดูเป็นแบบ
ฉีดน้ำหอม
everyday look พยายาม
อืม
แต่ก็ต้องสวยอะไรเงี้ยแล้วเขินยังไม่กล้าถ่ายรูปกับเธอยังไม่กล้าสบตาเธอว่ากลัวเธอจะเห็นแบบเห็นหน้าเราใกล้ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคือตอนนั้นมันเขินมันไม่กล้าเห็นหน้าใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ดี
เรายังจำได้เลยนะเสื้อเราที่ใส่วันนั้นอะวันนี้เราใส่ไม่ได้แล้วเราขยายมาประมาณสามไซส์อะ
แต่ตอนที่ไปดูดาวอ่ะมันเป็น feel แบบไปดูหนังอ่ะแต่มันเป็นอะไรที่ วี ไอ พี กว่าตรงที่ว่ามันจะต้องนอนเงี้ย
เออ
แล้วก็ดูดาวเว้ย
เออเออ
แล้วมันก็จะมีว่าเขาอะอย่างเงี้ย แล้วก็
แล้วก็น่ากลัวมากแล้วเรื่องราวแบบกาบาตจะมาชนโลกอย่างเงี้ย
นี่ก็อยากจะสวีทเนาะเดี๋ยวไม่ได้อย่างงี้แล้วพออู้อุกกาบาตก็ซูมเข้าไปใกล้ๆไง
เออ
น่ากลัวดูแล้วจิตตกรู้สึกแบบว่าโลกมันแตกได้ทุกวินาทีเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย คำตอบข้อนี้จะไม่ตรงกันถูกป่ะเพราะว่ามันคือบ้านเราแล้วก็บ้านเธอหนึ่ง
อืม
สองสามหลังจากดูท้องฟ้าจำลอง
จำไม่ได้ จำไม่ได้อ่ะ
เขาจำได้ เขาจำได้นะมาวันแรกบ้านเนี่ย
จำไม่ได้อ่ะ
เขาเป็นผู้สาวขาเลาะ
อ๋อ เฮ้ยเอา
บอแลนใจนั่นนึกว่าจะได้ใจนาง
อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้ยได้ไงวะ
เขาเตือนความจำให้เราเล่าแบบกระชับได้ใจความแล้วจะเข้าไปข้อต่อไป
ก็มาครั้งแรกในฐานะเพื่อนเนาะ
ไม่สิ มาครั้งแรกในฐานะที่ต่อไปนี้คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วเป็น friend zone ที่ตัดสินใจแล้วว่า
ไม่ไปต่อดีกว่าจบแค่นี้เป็นเย็นวันนั้นก็พี่ก้อยพี่ข้างบ้าน
อ่า
เขาปาร์ตี้กันแล้วเขาก็จะไปกินหมูกระทะเนาะ
ใช่ อ่าใช่
เขาก็เลยห้อยเราสองคนไปด้วย
ไปไหมแล้วแบบไปไปไปแล้วพี่ก้อยก็เปิดเพลงแบบโบแมนมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง คือเขาก็แบบมีความสุขอะค่ะทุกคนแบบพี่ก้อยเขาก็จะมีรุ่นเพื่อนเขาด้วยนะไปด้วยกันในรถแล้วก็จะเปิดเพลงเฮาเป็นผู้สาวขาเราตอนนั้นคือมันกำลังแบบกำลังดังทุกคนพอได้ยินเพลงแบบเฮาเป็นผู้สาวขาเราทุกคนก็จะแบบมีความสุขถูกปะอยู่อาจจะอยู่ในวงปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เมยอะเมื่อได้ยินสองเพลงนี้เว้ยกูจะร้องไห้คิดถึงเขามากฉันน้ำตาจะไหลทุกวันนี้น้องมันเอามาแซวแบบว่าพี่ปังรู้ไหมคือน้องมันเอาความลับมาบอกว่าหลังจากที่กลับมาจากบ้านพี่ปังหนูก็ไม่รู้ว่าพี่เมยไปไหนมาเว้ยแต่ว่าฟังเพลงสองเพลงเนี้ยวนไปวนมาอาบน้ำก็ฟังกินข้าวก็ฟังพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวแบบเปิดเพลงนี้จนหนูร้องได้อะไรอย่างเงี้ย
กำลัง อืม อืมอืม
แล้วน้องก็ถามว่าพี่เมยไปเอามาจากไหน
เออ
เราก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกเรื่องของผู้ใหญ่
โอ้โห
<laughs> เนื้อหามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหรอกนะแต่มันเหมือนเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เรามีความสุขจังเลยที่ได้อยู่กับเธอ
ใช่
ในคืนนั้น
คืนนั้นคือคืนสุดท้ายที่ตัดสินใจว่า จบจะไม่เป็น อะไรกันอีกแล้วในชีวิตจบปล่อยไปละคนคนนี้เลิกต่อกันอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบวันเช้าวันต่อมามันก็ขับรถไปส่งเมยเนาะหลังจากนั้นก็ร้องไห้ขับรถจาก
เราพยายามทำตัวมีความสุขเว้ยตอนที่อยู่ด้วยกันว่าแบบไม่เป็นไรถึงมันจะเป็นแบบคืนสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันมั้งในชีวิตนี้แต่แบบว่า
เอออาจจะไม่ได้เจอกันแล้ว
แต่ว่าว่าเออโอเคนะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอแยกจากกันนี่ก็อยู่บ้านไม่ได้ต้องแบบไปหาเพื่อน
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่การร้องไห้ครั้งสุดท้ายนะมันมีสุดท้ายกว่านั้นอีกนะต้องรอติดตามแบบหัวข้อ friend zone อะ
น่าพูดว่ะ
น่าพูด แบบ friend zone
friend zone นี่น่าพูดจริงเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็น friend zone อะ
เนาะ
เออ
อ่ะตาเธอบ้าง
ของเมย์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพาเข้าบ้านวันแรกก็คือวันที่ไปเดทดูท้องฟ้าจำลองเสร็จคืนนี้ไปนอนบ้านเราไหม
คือแต่ก็ต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่ไปดูท้องฟ้าจำลองอ่ะคือเราเจอกันที่หน้ามอถูกป่ะแล้วเราก็จอดรถไว้ที่ในมอคนที่แบบไปเดทกันหรือว่าคนมีแฟนอ่ะเวลาจะห่างจากแฟนอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกแบบ
อ่า
ไม่อยากห่างแบบอยากอยู่ด้วยใช่ไหม
อืม ใช่
แบบมันเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วมันรู้สึกดีมากไงเออมันก็ยังไม่อยากกลับใช่ป่ะคราวนี้มันก็เลยพูดขึ้นมาแบบว่าไปนอนกับเขาไหม
เออใช่ใช่ใช่ เออ ไปหาพ่อปะล่ะไม่ได้เจอพ่อนานแล้ว
อย่างเงี้ยแบบไปหาพ่อว่าเออไม่ได้เจอพ่อมาแบบหลายปีมากในใจก็แบบ
เธอดีใจนะหน้าหน้าเธอแบบแววตาเธอเปลี่ยนสีเลยนะ
คือดี คือดีใจดีใจแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าพ่อจะพ่อจะคิดยังไงไงเออก็กลัวว่าพ่อกับแม่ไม่รู้ว่าคือจริงๆเนี่ยพ่อกับแม่เมย์เนี่ยเคยเจอมา
อ่าใช่ ก็คือนาน
เรื่องราวของเราที่เราเล่าในแต่ละคลิปในแต่ละ อี พี อ่ะมันไม่แปลกนะที่ทุกคนฟังแล้วจะรู้สึกว่ามึงโป๊ะปะเนี่ยเออมึงทำไมมึงเล่าไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ย
มันมีหลายช่วงชีวิตอะ
คือมันมีหลายช่วงชีวิตค่ะแล้วบางครั้งอ่ะเราไม่ได้เล่าแล้วเราเล่าต่อๆกันนึกออกป่ะบางทีเราก็หยิบตอนนี้มาพูดตอนนี้มาพูด
อืม
ไปเจอพ่อ
คำถามแรกพ่อแบบอ้าวปางโอ้
ไอ้ป้าเหรอไอ้ป้าเหรออย่างงี้
สวยขึ้นนะไปทำคางมาใช่ไหมพอคนนี้ก็บอกไม่ได้ทำพ่ออ๋อไม่ได้ทำคางทำจมูกหรือเปล่าลูก
คือเราอะยังไม่ได้ห่างหายไปจากชีวิตกันเว้ยแต่ว่าในฐานะผู้ใหญ่อะ
เขาไม่รู้เนาะ
เราแบบหายไปจริงๆไงเขาก็เลยไม่เคยรู้เพราะมันไม่เคยพูดคำว่าปางมาให้ได้ยินอีกเลยเขาไม่รู้เธอเรียนที่ไหนอะไรยังไง
เออ เออใช่ใช่
วันนั้นเขาคุยกับพ่อซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ค่อยแบบเข้ามาในห้องอีกที
ใช่ ใช่
ยากข้อนี้ยากอะมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องจำได้อะ
เมื่อไหร่ใช่ไหม
เออเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม เอาอายุได้ไหม
เฮ้ยเธอจำได้เหรอ
จำได้
เฮ้ยหนึ่ง สอง
เฮ้ยนับเร็วดิเอ้า
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเราตอบพร้อมกันดิเธอไม่ยอมตอบอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เธอยัง ตอนอายุสิบห้า
จริงเหรอ
จริงตอนอายุสิบห้าจำได้
เธอบอกรักเขาเหรอ
ใช่
เขาจำไม่ได้อ่ะ
ตอนอายุ
ขอโทษ
ตอนอายุสิบห้ามันนานมาแล้วอะต้องย้อนกลับไปตอน
เอ้ยอยากฟังอยากฟังอยากฟังยังไง
ตอนที่ยังใส่ชุดนักเรียนนะยังไม่ได้ใส่ชุดมหาลัยใส่ชุดนักเรียนตอนอยู่ม
ยังไงเหตุการณ์
สี่มสี่รอบแรกเรามีมสี่สองรอบ
เออเราซิ่วค่ะ
เราซิ่ว
อ่า
จำได้สมัยนั้นยังยังใช้โทรศัพท์ Sony Ericsson อยู่อะ
อือฮึ
ยังไม่มีไอ้นี่เลยนะ บี บี
อืม
บี บี อะไรงี้ไม่มายังเล่นไฮไฟอยู่เลยจำได้ตอนนั้นแม้สมัยก่อนมันจะมีเบอร์คนโปรดของ ดี แท็ก อะ
อ่าฮะ
ที่ว่าเราสามารถโทรหาใคร
ตื่นเต้นอ่ะเหมือนย้อนเวลาเลยเออ
ก็ได้อะสักสักสักคนหนึ่งใช่ป่ะจะมีคนหนึ่งที่เออที่เป็นเบอร์
เออ เล่าเร็วๆได้ไหม
แล้วมันก็ใช้ ดี แท็ก นะจำได้แล้วก็ตอนนั้นเราจำได้ว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์ใส่เสื้อนักเรียนกางเกงบ็อกเซอร์แล้วก็กำลังเดินคุยที่หออู้คุยกันเป็นชั่วโมงสมัยเด็กๆอ่ะ
อ่าฮะ อืม อืม อืมอืมอืม
เออก็คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเราก็พูดมาแล้วว่าแบบเออเมยรู้ใช่ไหมว่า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 เราอ่ะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นจำได้เลยพูดอย่างนั้นยังใช้โซนี่เครื่องสีขาว
เออ
เออจำได้เลยเออแล้วมันก็แบบอืมก็รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบให้พูดว่าเออแล้วคิดยังไงอะไรเงี้ยคือแบบนึกออกว่าเด็กมันชอบหยอกกันนะเด็กเด็กกระโปงอะเออชอบหยอกกันแล้วก็แบบเออก็บอกว่าดีพูดมาดีพูดมาดีมันก็ให้พูดให้พูดให้พูดอยู่อย่างนั้นนะเออพอให้พูดอะไรเงี้ยเราก็บอก
หรอ แล้วไงต่อ
แล้วเออเราเราก็พูด
แล้วเธอพูดว่าอะไรรักเมยเหรอพูดอย่างนี้เลยเหรอเธอพูดว่ารักเมยเหรอ
อืมเออใช่แล้วมันแล้วมันก็ก็แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแบบพูดประมาณว่า
เขินอ่ะ
เออแค่นี้ไม่เห็นยากเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนี้เลยแรดมาก
อ๋อเหรออย่างนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
เหรอ
ใช่แล้วคือแบบเป็นเด็ก
แล้วพอเธอพูดแล้วเธอรู้สึกแบบ แบบร้อนปะร้อนปะ
ไม่ เป็นเด็กต่างจังหวัดไงเชื่อคนง่าย
เออ รักเมยอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ว่าแบบแบบแบบว่าเออรักแบบเออรู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมยพูดกลับไหม
ก็พูดนะ
เหรอ
ใช่เมย์จะชอบพูดเวลา เล่าได้ปะเล่าต่อได้ปะ
ยังไงเล่ามา
เมย์จะชอบพูดเวลากลางคืนคือเบอร์คนโปรดมันมันจะโทรได้ตั้งแต่สมมติแบบห้าโมงเย็นจนถึงตีห้า
จำได้แล้ว วิเธอเธอมาแกะกล่องความทรงจำเขาเลยอ่ะเขาจะพูดเวลาที่เหมือนแบบเธอหลับไปแล้ว
ใช่ เอ อใช่เมย์จะชอบพูดเวลาที่เหมือนกับเสียงปังอย่างเงี้ยไปแล้วมันจะบอกว่าโอเคมันหลับแล้วก็จะวางอยู่งั้นแล้วคือเราไม่กดวางสายไง
โทรกันข้ามวันข้ามคืนเพราะว่าโทรศัพท์เราก็จะแบตอึดไม่ได้หมดง่ายๆด้วยไม่ไม่ได้เหมือนสมาร์ทโฟน
ดีแท็ก ใช่บางก็เสียบ เสียบคาไว้เลยสมัยนี้ไม่ได้นะระเบิด
เออ
เออก็คือตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีห้าตอนเช้าอะไรเงี้ยกลางคืนพอบอกว่าเออแค่นี้แล้วนะวางแล้วนะอะไรเงี้ยต้องนอนหลับแล้วนะสักพักเลยนะแต่ว่าเสียงโทรศัพท์มันก็ดังอ่ะสมัยนั้นนะเนาะทั้งที่เราไม่ได้เปิดก็จะแบบ
หลับแล้วนะ
เออแบบเมยรักปังนะอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบพูดอยู่คนเดียวอ่ะเออพูดอยู่งี้ใช่บางบางบางทีบางก็พูดกลับไปด้วยนะเมยว่าอ้าวยังไม่นอนเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เขินอ่ะ จริงเหรอ
อันนั้นแหละคงเป็นแบบช่วงชีวิต
แล้วทำไมไม่ได้กันอ่ะ
ครั้งแรก
เธอบอกรักกันขนาดนั้น
friend zone ไงมันไม่ได้มันเป็นผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงมันจะคบกันยังไง
อืม
อะ
ขอบอกความในใจคือในยุคนั้นเหมือนกับเหมือนรู้สึกว่ามันเป็นต่อ มันรู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นเงาตามตัวฉันอะไรเงี้ยขอแบบยอมรับตรงนี้เลยว่าเมย์จำไม่ได้เพราะมันรู้สึกว่าเหมือนแทบไม่ได้พูดเลยฉันไม่ได้พูด
อืม อืม อืม
ไม่เคยบอกรักเธอเลยแต่รู้ว่าเธอรักเรา
แต่จำได้ใช่ไหมเวลาวางสาย
จำได้แล้วเออจำได้ว่าแบบ จำได้
เออ
แต่คือแบบเราแบบเราไม่พูดหรอกอืมเพราะเรารู้ว่าเธอรักเรามากแค่ไหน feel แบบอยู่สวยๆเขาก็รักอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างเหี้ยอะตอนนั้น เฮ้ยก็สวยอยู่ไม่เคยจะรักหรอ ไม่ไม่ โตไม่งั้นจะสวยแล้วโตขึ้นจะสวยขนาดนี้หรอ
ไหนบอกว่าไม่มีสิบแปดบวกไงอาบน้ำสิบแปดบวกวะเนี่ย
ก็ก็แค่อาบน้ำทุกคนไม่อาบน้ำหรอ
เออว่ะ
สิบแปดบทตรงไหนวะ
หนึ่ง สองสาม
คอนโด
นิสัยเมยอ่ะเมยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยห่วงเนื้อห่วงตัว
อ่า
เอาเวอร์ชันที่อยู่กับเพื่อนแล้วนะมันก็สามารถถอดแบบกางเกงในเสื้อในแล้วก็เดินจนล่อนแบบอยู่ในห้องกับเพื่อนได้อาบน้ำกับเพื่อนได้ฉะนั้นพอมันเป็นเวอร์ชันที่อยู่กับแฟนอ่ะมันก็จะยิ่งแบบว่าอยากจะแบบว่าถอดแล้วนะ <laughs> ทำไมถึงต้องอาบน้ำด้วยกันอ่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนซีรีส์ที่เราเล่นอะที่เราต้องรีบอะไรสักอย่างอะ
อ๋อเหรอเออ
เออก็เข้ามาอาบน้ำด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเหมือนมาก
เออก็เขาเห็นก้นเธอ
ขาวไหม
อ่า
<laughs>
เขาเห็นโมเธอด้วย
น่ารักไหม
เล็ก ตัวใหญ่ใจเล็กกับเราอะ
ใจนิดเดียวเธอแบบดงพญาเย็น ใหญ่มันนี่
ไม่ใช่เธอ มันเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากจนถึงทุกวันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้กูจะไม่งกหนึ่งสองสามเอเปก
พัทยาที่เดียวกันที่เดียวกัน
เรา ตอนนั้นอยู่ในสถานะ friend zone พูดคำนี้อีกแล้วอะ
เออ friend zone บ่อยมาก
เป็น friend zone แล้วแบบนัดกันไปเที่ยวกันครั้งแรกในชีวิตที่จะไปแบบสามวันสองคืน
ไม่ได้เจอกันมา
หลายปีอะ
อุ๊ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เออไม่พูดก็เลยแบบไปพัทยาไหมเพราะเขาไม่เคยไปพัทยาเขาไม่เคยไป
เออไม่ไม่ไปพัทยาเลย
แล้วก็นี่แบบบ้านเขาไงก็เลยเฮ้ยไปดิจะได้แบบไม่น่ากลัวเป็นถิ่นเราเนาะถิ่นดีถามมาเสมอเว้ยว่าให้จองห้องอะไรยังไงทำไมไปสามวันสองคืนเนาะเมย์ก็บอกว่าจองห้องแค่คืนเดียวพอเธอคือแบบคืนที่สองคืนแรกเราจะแบบไม่นอนจะไปนั่งริมทะเลแบบเป็น feeling คิดว่าไง
เออ
feel นางเอกพูดความในใจที่ทะเลสีดำอะไรอย่างงี้แบบ
เอออยากแบบอยู่ทะเลทั้งคืน
เออไปนั่งกินอะไรกันอะไรอย่างงี้เนาะก็คิดอย่างนั้นต่างๆเว้ยก็แบบหรือว่าถ้าง่วงเดี๋ยวเราก็ไปแบบลุยเอาดาบหน้าเลยหรือจะนอนในรถใช่ไปหาที่พักในรถนี้ในที่สุดเว้ยพอไปถึงปุ๊บ
เออ นอนในรถอะไรอย่างนี้ คืนที่สองเนี่ยปังเป็นคนจองปังก็เป็นคน
ใช่ ก็คือห้องดีมาก
ดูอ่ะเป็นคนดู
เปิดไฟสีม่วงได้
ห้องนี่เซ็กซี่มาก
พัทยามันจะเป็นแต่ห้องเซ็กซี่บางทีก็ห้องน้ำเปลือยกระจกใสประตูเป็นกระจกใส
อันเนี้ยกระจกใส
ใช่แล้วก็เปิดไฟสีม่วงพร้อมแบบพร้อมหลั่นล้าในยามราตรีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จองแล้วรู้สึกว่ามันมันโอเคมากเมย์ชอบมาก
ใช่ ใช่ใช่ มันก็เลยได้ได้จองแค่คืนเดียวเพราะอีกคืนหนึ่งคืนแรกเราตกลงโปรงใจกันว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ทะเลเนาะไปนั่ง
ใช่ ใช่แต่สรุปเว้ยเราต้องเอาของไปเก็บแบบเหมือนกับมันต้องมีห้องอะ
คุย ใช่มันต้องมีห้องอ่ะ
เราก็เลยตะลอนหาทั่ว พัทยาเลยเว้ยมันก็ไม่ได้มืดแล้วมันก็แบบแพงด้วยรีบแบบไปแบบ
พัทยาแล้วมันมืดแล้วอ่ะมันมืดมาก
walk in มันแพง
ใช่ walk in อืมนี่ก็งงมาก
นี่ก็งกไง ก็เลยไปเจอป้ายติดว่าที่เอเปกเขียนว่าหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
เราเข้าไปถามว่าแบบเป็นแขกอะแขกเป็นแบบเป็นเป็น front เป็นทุกอย่างพาขึ้นไปดูห้อง
เออ
ห้องก็ตามแบบตามสไตล์แขกอะค่ะเออสไตล์แบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่แย่นะแอร์เออเย็นนะน้ำอุ่นใช้ได้ดีแต่คือคือเข้าใจปะ
ตามราคา อ่ะ อ่ะ ครั้งแรกอ่ะ
เราก็นอนครั้งแรกเว้ย พอกลับ
แค่นอนนะไม่ไม่ใช่ครั้งแรกอย่างนั้น
พอกลับมานั่งย้อนคิดดูแล้วเธอแบบก็จบไปเนาะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกันเนาะตอนนั้นเราก็ไม่ได้อะไรอะก็จบจบไปจบไปจนเรามาได้เป็นแฟนกันอะ เรากลับมานั่งย้อนคิดดูว่าเธอเรานอนครั้งแรกด้วยกันที่ไหนวะ
เอเปก
มันคือเอเปกอะเรารู้สึกแบบว่า ทำไม อยากล้างความทรงจำแล้วเราก็เลยบอกกันเนาะว่าเธอว่าเธอถ้าสักวันหนึ่งอะเราพรีเวดดิ้งเนาะเราขออนุญาตมาถ่ายที่เอเปก
ต้องถ่ายเอเปก ขอบคุณเอเปกนะคะ
เป็นครั้งแรก คิดว่าจบละคำถามก็ค่อนข้างจะ เดี๋ยวมันจะลึกไปกว่านี้เนาะมันจะครั้งแรกไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง
ใช่
เอฟ ซี ขอไว้ว่าไม่ต้องติด rate ไม่ต้อง rate มากนะคะรู้สึกว่าเล่าไปแล้วก็สนุกเหมือนกันนะ
ก็สนุกมันเหมือนได้ย้อน
เหมือนมันได้แบบย้อนความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบตื่นเต้นรู้สึกเขินอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ใช่ มันเลียวมากนะนั่งมันเหมือนมันได้ย้อนจริงๆอืม
จริงคือไม่ได้เตรียมเลยนะทุกคนไม่ได้เตรียมว่าแบบจะต้องพูดอะไรยังไง
นึกไม่ออก
ใช่ครั้งหน้าเหมือนเดิมนะคะอยากจะให้เรามาทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้พูดเรื่องหัวข้ออะไรอยากให้แชร์เรื่องอะไร
คอมเมนต์ได้
ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้เลยนะคะ
ใช่
สำหรับทุกคนที่ดูเรามาถึงตอนนี้แสดงว่าน่าจะรักเราแล้วแหละ
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้ารักเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วกดกระดิ่งให้คลิปแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากเข้ามาดูช่องเราบ่อยๆนะคะทุกคน
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คนดีสไตล์ comeback นะคะ
อืม
หลายๆคนพูดเหมือนกันว่าแบบไม่เห็นเราสองคนมานานเลย
อืม
ไม่เห็นในช่องไม่เห็นใน TikTok ไม่เห็นในเพจเลยอะไรเงี้ยไม่แปลกใช่มันมีช่วงนึงที่หายไปจริงๆค่ะก็นะคะจะพยายาม comeback นะคะก็วานทุกคนนะคะ comeback มาด้วยนะคะ <laughs> กลับมาดูเรานะคะอยากให้ทำอะไรก็เจอกันนะคะ
ค่ะ
โอเควันนี้เราสองคนก็ไปละค่ะ
แล้วค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
คนดีสไตล์